กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้อยู่กับนี่เลยนะยาสีฟัน G Herb นะฮะกลิ่นปากแรงๆนะฮะต้องใช้ G Herb เท่านั้นนะฮะคราบชาคราบบุหรี่คราบกาแฟก็ต้อง G Herb นะฮะ
ครับ
ราคาไม่แพงใช้แค่นิดเดียวหนึ่งหลอดนะฮะใช้ได้สามเดือนค่ะ
ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมเลยนะครับ ราคาหลอดละ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ แต่วันนี้ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นเป็นเซตนะครับ ซื้อ ห้า หลอดราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้น ติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะครับ หรือที่แลสุขภาพดี สแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ ส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับ เก็บเงินปลายทางเก็บค่าขนส่งเพิ่ม สามสิบบาทนะครับ
ค่ะนะคะมากันต่อค่ะ
อ่าคุณผู้ชมครับมาในช่วงนี้ไปดูคุณไอซ์อภิษฎาดีกว่าเมินดราม่าสาดยิ้มหวานลุยช้อปปิ้งสวยๆที่อเมริกานะฮะ
อ๋อเพราะว่าเจอดราม่าหนักม่าก
เอ อหนักมากเพราะใช้สามีคนเดียวกันจาก account หลุมนะฮะ
โอ้ นะคะ
เออล่าสุดนะครับคุณไอซ์เองได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งครับหลังจากที่เกิดดราม่าดังกล่าวโดยเธอนะครับคุณผู้ชมได้มีการโพสต์ผ่าน ไอ จี ส่วนตัวเป็นภาพของเธอขณะที่กำลังเดินช้อปปิ้งอยู่ในร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตนะที่อเมริกา
ค่ะ
พร้อมกับสาดรอยยิ้มหวานๆสวยๆพาแฟนๆเนี่ยได้ใจละลายเช่นเคยหน้าตาเนี่ยเป็นไงดูสีสดใส happy ไม่ไหวแล้วนะแล้วก็ดูแล้วคงจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นในประเทศไทยสักเท่าไหร่นะฮะหลังจากที่นะครับสาวไอซ์เนี่ยได้มีการโพสต์ภาพดังกล่าวออกไปทั้งแฟนคลับแล้วก็เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงก็เข้ามาเม้นแล้วก็กดไลค์ส่งกำลังใจให้เธอแบบรัวๆเลยบอกได้ว่าเซตนี้สวยแบบตะโกนกันเลยทีเดียวส่วนเรื่องของไอซ์ที่มีคนมาแฉนั้นนะฮะแม่แม่ทราบข่าวแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ รู้แล้ว
นะฮะเออตอนนี้ก็มีคนในทวิตสื่อไปว่าเป็นพวกที่เอารูปหน้าคนอื่นมาใช้แล้วก็ชอบคุกคามคนอื่นไปทั่วเลยโดยสร้าง ไอ จี ปลอมเป็น account หลุมขึ้นมาเออ
ค่ะนะคะ อืม
ก็หนักหน่วงเนาะ
หนักอยู่ค่ะ
อืม
ที่ว่าไปเมืองนอกนี่หนีข่าวหรือเปล่า
อืม
ไม่เข้าใจนะแต่ว่าพี่เขาเข้าใจน้องนะคะว่าเหมือนน้องจะหนีข่าวหรือเปล่า
อืม ครับ
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแรง
เออ
นะคะข่าวนี้มันแรงไปนะคะค่อนข้างที่จะแรงไปนิดนึงนะคะเออนะคะ
อืม แรงคือแรงในที่นี้หมายถึงยังไงแม่
ก็มันมีผลกระทบไง ตอนนี้น้องเขากำลังท้องกำลังไส้อยู่ไงมันก็มีผลกระทบไง
ใช่ อ่า
มันก็แรงไงเธอเอ
อืม
อ ไม่แรงหรือข่าวอย่างเงี้ยใช้สามีคนเดียวกันน่ะเออถ้าเป็นชาวบ้านก็บอกใช้ผัวคนเดียวกันน่ะเออมันก็แรงอยู่
เออ เออ อืม
นั่นแหละนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจ
แต่ แต่เขาไปอเมริกาก่อนมีดราม่านะ
อะไรนะ
เขาไปอเมริกาก่อนมีดราม่านะ
หรือว่าดราม่าเขารู้เขาอาจจะรู้อยู่แล้วก็เลยไปชิ่งไปอเมริกาหรือเปล่า
ไม่รู้ดิอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ไม่รู้อะไรล่ะบางทีบางทีก็รู้ตัวอยู่แล้วแล้วก็ชิ่งไปดีกว่าจะได้ไม่ต้องมาตอบอืม
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวนักข่าวถามเองไง
นี่ฉันชอบดาราฮอลลีวูดคนนี้มากเลยแล้วเคยเล่นหนังเรื่องหนึ่งอ่ะจำได้ใช่ไหม
คุณหน้า
เออ X-Men น่ะ
อืม
แล้วก็เคยเล่นหนังเรื่องหนึ่งอ่ะใช่ก็เห็นอย่างนี้เลย
อืม X-Men เนาะเออ
เอ อ
X-Men เลย
นี่นี่ X-Men ไหมล่ะเนี่ยโอ้ดูสิมูบูลีนบ้างล่ะโอ้โหสารพัดสารเพ
เออ เออนะฮะ
อันนี้หัวโอ้ยตายแล้วอืม
อ่ะคุณผู้ชมมาต่อกันนี้ดีกว่าขอย้อนกลับไปถึงอ่ะไปถึงที่เหตุการณ์นะครับอ่าผับที่ชลบุรีที่มีไฟไหม้นิดหนึ่งแล้วกันครับ
ตำรวจเขาไม่รู้
เออ
ว่ามันเป็นผับ
เออ
มึงพูดอะไรมึงเห็นใจเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
เหรอ
เออเขาไม่รู้
เหรอ
พวกมึงอย่ามาใส่ร้ายพี่ๆตำรวจเขา
ยังไม่ได้ใส่ร้ายอะไรเลย
บาปกรรม
<laughs> อันนี้ก็เลย
พี่เขาไม่รู้เขานึกว่าเป็นสถานปฏิบัติธรรม
<laughs> ว้าย บ้าเหรอ
มึงดูดีๆมันเหมือนคาเฟ่นะมึง
อ้าวคาเฟ่แล้วแล้วไง
มันเหมือนคาเฟ่ที่ตำรวจเขาไม่รู้
อื
มึงอย่าไปใส่ร้ายพี่เขาให้มากเกินไป
ม เออ
เออมันไม่ดี
ไม่ดีนะ
ไม่ดี
บาปนะ
บาปอืม
เออนะฮะแต่ว่าเหตุการณ์นี้จบไปแล้วนะฮะส่วนเรื่องของกฎหมายการรับผิดชอบอะไรการช่วยเหลือไงอันนี้เราจะไม่มาพูดกันนะฮะแต่เราจะไปดูภาพภาพหนึ่งที่เป็นหนุ่มคนหนึ่งครับเป็นหนุ่มไวรัลเลยครับเล่านาทีที่ถือขวดเหล้าแล้วก็ถังน้ำแข็งออกมาเห็นเขาบอกว่า
มันไม่มีรูปให้เห็นแล้วไม่รู้จะไม่รู้จะเล่ายังไงกูก็วิจารณ์ไม่ถูกอ่ะ
เออจากเหตุการณ์ในไฟไหม้ผับของ Mountain B เนี่ยนะที่ชลบุรีนะฮะเมื่อคืนวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมาก็ช่วงหนึ่งก็เป็นภาพของนะฮะชายรายหนึ่งเนี่ยวิ่งหนีเพลิงไหม้ออกมาจากร้านไม่เห็นยังภาพไหนยังใช่ไหม
ไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวให้ดู
เออ คือน้องจะรันแล้วแล้วไงอ่ะอ๋อเอาแล้วก็เอาน้ำแข็งมาเอามิกเซอร์มาด้วยแล้วไงอ่ะ
แป๊บหนึ่งดีใจเย็นดิแหม่รีบอีกแก
น้องก็คงจะหิว
หิวหรืออะไรหรือติดมือมา
อ่า มันก็แหมมึงก็เรื่องปกติไหมล่ะอย่าไปว่าเขาสิเออ แล้วไงต่อ
ไม่นี่นี่เป็นภาพนี้อ่ะดูภาพนี้เออเขาก็เป็นการแคปแชร์กันมาไงว่าในมือของเขานั้นก็ถือขวดเหล้าพร้อมกับถังน้ำแข็งจนภาพดังกล่าวกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลนะครับล่าสุดนะฮะนักข่าวครับของช่องสามขออนุญาตเอามาพูดแล้วกันนะฮะบอกว่าทางด้านหนุ่มคนนี้นะฮะชื่อว่าคุณพงษ์พัฒน์อายุยี่สิบสองปี
แล้ว ค่ะ คุณพงษ์พัฒน์
เออชายที่อยู่ในเนี่ยแหละนะฮะภาพดังกล่าวยี่สิบสองปี
อายุเท่าไหร่นะ กูนึกว่าสี่สิบ
<laughs> บ้านะฮะเขาอาจจะแบบดูมืดๆหน่อยนี่ท่านคนนี้นะคนนี้นั่นน่ะ
มึงดูสภาพสิ อ๋อกระเทยค่ะอีนี่กระเทยค่ะ
<laughs> อายุยี่สิบสองปีครับชายที่อยู่ในคลิปดังกล่าวเขาเปิดใจว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยตนแล้วก็เพื่อนนั่งอยู่ที่โต๊ะกลางร้านเลยนะจากนั้นเห็นไฟมาปะทุไฟไหม้ขึ้นมาบนหลังคาหน้าเวทีด้วยความตกใจก็รีบครับหนีคว้าอะไรต่ออะไรได้ก็หยิบเอามาติดมือไปก่อนเลย
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
นะฮะนี่ก็คือขวดเหล้ากับถังน้ำแข็งนั่นเอง
มาหยิบมาเถอะค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะ
หยิบมาเลย
เพราะร้านนี้ก็ปิดแล้วค่ะ
เออขณะนั้นนะคนในร้านก็พากันวิ่งหนีตายกันออกมาบางคนก็วิ่งไปคว้าถังดับเพลิงช่วยกันพ่นฉีดดับไฟครับ
ไม่ทันแล้วไง
โอ้ไม่ไฟแล้วไฟมันมาไวไงรวดเร็วมาก
ไม่ใช่มันมันเป็นในนี้ไงที่ที่กันเสียงมันเป็นของราคาถูก
อืม อืม
มันไม่มันมันเอาไม่อยู่หรอก
ครับนะนอกจากนั้นครับทางด้านคุณพงษ์พัฒน์เองก็บอกว่าหลังจากเหตุการณ์เหตุเกิดขึ้นก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางด้านของนายพงศิริหรือว่าเสี่ยบี
อืม
นะครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นเจ้าของร้าน Mountain B นี่แหละครับ
ใช
โดย่เสี่ยบียกมือไหว้ขอโทษบอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง และจะพร้อมดูแลทุกคนที่ประสบเหตุดังกล่าวด้วยนะครับ
ค่ะนะคะ
เออบางคนไม่ก็บอกว่าเนี่ยโชคดีเลยที่หนุ่มคนนี้ยังมีสตินะอืมขอชื่นชมผมบอกขอชื่นชมนะ
ค่ะ อืมนะคะ
บอกว่าคนเราเนี่ยนาทีของชีวิตจะรู้
มึงหยิบมาขวดเดียวทำไมมึงไม่หยิบมาหลายหลายขวด
<laughs> เต็มมือมือมือมีแค่สองมือนะฮะบางคนบอกว่ารอดเพราะหง
เออ เออมึงแน่ใจว่าหงเหรอหงโอ้หงนี่หว่าเออ
<laughs> เออ เออนะฮะบอกว่าคนเรานาทีของชีวิตจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยรักอะไรที่สุดก็ตอนใกล้จะตาย
อ๋อ อ๋อรอดเพราะหงเออถ้าเป็นอีโอมล่ะ
<laughs> อะไร
ถ้าเป็นอีโอมก็แล้วผับไป
โอ้ไม่เที่ยวร้านเหล้าอะดิ
ไม่สมมุติสมแหมไม่เที่ยวเที่ยอะไรหรอกกูยังเห็นมึงเที่ยวเต้นระบำอยู่อีห่า
<laughs> แรงมาก
เออ
ทำไมถ้าไปโดมแล้วทำไมไหน
ถ้าเป็นมึงมึงจะหยิบอะไรมาก่อน
วิ่งหยิบโทรศัพท์กระเป๋าสตางค์
ไม่ใช่เครื่องสำอาง
อะไร <laughs> บ้าเหรอ
แล้วมึงก็วิ่งเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปผัดหน้า
<laughs> ให้ละ
แล้วก็แล้วก็ให้สวยเวลาเจอนักข่าว
เออ อ๋อ
เออ
แล้วถ้าไปมัวไปผัดหน้าแล้วไฟข้างหน้าห้องน้ำมันไหม้อะ
แล้วมึงแหมมึงคิดว่าไฟจะกินเนื้อมึงเหรออีโอมโอ้โหมึงผัดหน้าหนาขนาดนั้นไฟก็ไม่ติดเลยอีห่า
ทำไมอะ ไม่ได้เดี๋ยวไฟไหม้อันตราย
แต่อันตรายนะมันก็เป็นเหตุการณ์เศร้านะคุณผู้ชมนะ
มันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะเอาจริงๆอ่ะ
โอ้ยมันน่ากลัวคือผับกำลังจะเลิกอ่ะแล้วเราเข้าใจว่ามึงเมากันแล้วมึนกันแล้ว
อืม อืม
คนก็อยู่ไม่ได้เยอะหรอก
สติสตังค์อ่ะ
ร้อยกว่าคน
เออ
แล้วก็สติไม่มีแล้วแล้วบางคนเนี่ยด้วยความที่แบบว่าแย่งกันออกเพราะว่าทางออกมีรูเดียวไอ้รูข้างหลังแม่งปิดแม่งล็อกเอาไว้
ใช่
เด็กน้องๆมันก็วิ่งออกมาไม่มันก็เหยียบกันส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไฟไหม้ผับเนี่ยจะไม่ว่าที่เป็นที่ซานติก้าหรือที่อะไรก็ตามคือหนึ่งออกมาไม่ทันสองเหยียบกันเองเหยียบกันตาย
อืม อืม ครับ เบียดกันนะเหยียบกันนะ
มันเหยียบกันตายเพราะว่าเราอย่าลืมว่าเวลาเราไปเที่ยวกลางคืนน้องๆผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใส่รองเท้าส้นเข็มบ้างแหละส้นสูงส้นตึกอ่ะถูกต้องไหมมันไม่มีใครใส่แตะไปหรอกค่ะมันน้อยคน
เออ ครับ ครับ อืม
ลูกสาวพี่เต๋าเที่ยว อาร์ ที เอ หัวโปกกะโหลกไขว้สองตัวมันยังใส่รองเท้าส้นเข็มเลยกางเกงโนบอดี้เสื้องูเหลือมสองตัวเต้นอยู่หน้ารูทอ่ะคุณคิดดูสิคนเที่ยวกลางคืนมันแต่งตัวเต็มเหนียวอ่ะเพราะฉะนั้นจะให้มาวิ่งสี่คูณร้อยมันก็ไม่ไหวไงแล้วแล้วบรรยากาศความมืดความเมา
อืม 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 เออ ไม่รู้ทิศรู้ทาง
แล้วก็เสียงกรี๊ดความร้อนตกอกตกใจมันไปไม่รู้ทิศรู้ทางนะคะ
อืม โอ้ น่ากลัว
ห่วงตัวเองก็ห่วงห่วงเพื่อนก็ห่วงห่วงเพื่อนผัวก็ห่วง
อืม ห่วง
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 ผัวตัวเองไม่ห่วงห่วงเพื่อนผัวอ่าหัวผัวเพื่อนเออนั่นแหละนะคะห่วงกิ๊กห่วงอะไรเต็มไปหมด
อ่าห่วง อ่า อ่า
สังเกตไหมในในน่ะอีนั่นออกมาหรือยังอีนี่ออกมาหรือยังไอ้นั่นออกมาหรือยังเห็นไหมล่ะคือทุกคนอ่ะมันกระจิตกระใจมันจะจะเลิดเปิดโปงมาแล้วมันเลิดเปิดโลงมาแล้ว
อืม แต่ตอนนั้นมันก็โอ้โหเนาะ
มันน่ากลัว
หนีตายอ่ะต้องใช้คำว่าหนีตายอ่ะเออ
หนีตายมันหนีตายแล้วอ่ะแล้วก็หนีพอนึกว่าออกมาแล้วหน้าผับนึกว่าจะรอดกลับกลายเป็นว่ามันมีระเบิดลูกใหญ่ลงมาปุ๊บเห็นไหมติดไฟกันหมดเลยอ่ะ
อืม อืม
ติดไฟมันมีหลายระดับนะฮะติดระดับหนึ่งยังโอเคแต่ติดไประดับสามระดับสี่นี่พี่บอกเลยว่าเสียโฉมนะคะ
อืม
แล้วก็แซนติก้านี่ยังไม่ได้เงินกันนะคะ
อืม
เจ้าของ ไปยื่นต่อศาลว่าเป็นบุคคลล้มละลายนะคะ
ครับ
หนึ่งในรองจากเจ้าของอ่ะฉันเคยร่วมงานด้วย
อืม
สมัยเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
อืม
แล้วตอนหลังเขาก็ออกออกจาก วงการบันเทิงเมื่อก่อนเขาอยู่ฝ่ายผลิตรายการ
อืม
ฉันมารู้ตอนที่เขาไปขึ้นศาลอาญารัชดา ฉันเห็นปั๊บฉันเอ้า เอ้า ไอ้นี่มันเคยเป็นครีเอทีฟรายการเดียวกับฉันนี่
อืม
เออ
สรุปว่าซานติก้า
ตอนหลังมันออกไปทำซานติก้าไง
อืม
เออ
ไม่ใช่ที่การรับผิดชอบเยียวยา
เขาไม่รับผิดชอบอะไร
สักคนเลยเหรอ ตายก็ไม่รับเหรอหกสิบกว่าคนนะ
คือวันนั้นมันประกันมันก็ขาดอะไรก็ขาดหมดแล้ว
เอา
มันเป็นคืนมันสุดท้ายด้วย
อืม
มันเขาดาวไง
อืม
แล้วเสร็จปั๊บ เขาบอกว่าเจ้าของไปยื่นยื่นอะไรนะยื่นว่าเป็นบุคคลล้มละลายอ่ะ
อืม
เออ แล้วมีน้องคนหนึ่งอ่ะ ในรูปเขาสวยมากเลยอ่ะ
อืม
หน้าเขาเสียโฉมหมดเลยจากการถูกไฟลวกอ่ะ
อืม
เขายังไม่ได้ตังค์สักบาทอ่ะเขาบอกว่าได้แค่หมื่นเดียวอ่ะ
โอ้ยมันจะพอเหรอ
วันแรกอ่ะหมื่นเดียวแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยได้นี่สิบกว่าปีสิบสี่ปีแล้วนะ
มันจะพอเหรอ เงียบหายเลย
เยี่ยมหายไปแล้ว
ตายแล้วนี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
อืม เออซันติก้าเขาบอกผีดุด้วยนะหน้าที่ตรงนั้นนะไม่รู้ตรงนี้เป็นเป็นอะไรไปแล้วอ่ะ
เออ
ผีดุนะเขาบอกกลางคืนได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนนะตรงนั้นน่ะ
โอ้โห
ตอนหลังพี่เห็นไปก็ไม่เห็นไม่เห็นแล้วนะไม่รู้เป็นอะไรไปแล้วนะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ไป
เขาทุบจริงหรือเปล่า
ทุบอีโอมจะเก็บไว้ทำหาเลยล่ะ
อืม
มันก็ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
อืม
แล้วก็มีรายการผีเข้าไปถ่ายตอนช่วงแรกๆอ่ะเขาต้องเอารปภไปนั่งเฝ้าอ่ะ
อืม อืม
แล้วมึงคิดดูรปภอยู่ตรงนั้นจะเจออะไรกันอ่ะ
อืม
น่ากลัวจะได้หา
อืม
มันมีหนังเรื่องนึงอ่ะมันเป็นหนังผีอ่ะ ตึกตึกนั้นเป็นโรงพยาบาลบ้าแล้วก็มันมีการฆ่ากันตายในตึกอ่ะจนเขาต้องปิดโรงพยาบาลอ่ะ
อืม
แล้วก็ต้องจ้างรปภแต่ละตึกแต่ละตึกแต่ละตึกอ่ะมาเฝ้าอ่ะ
อืม
แล้วมึงคิดดูบรรยากาศอ่ะไม่มีไฟแล้วแต่ว่าต้องใช้ไฟจากแบตเตอรี่อ่ะ
โคตรวิเวกวังเวงวังเวง้
โอ ยเรื่องอะไรโกสอะไรอ่ะเออ นั่นแหละ
ฮะ หนังไทยเหรอ่ะ
หนังฝรั่ง
หรอ
หนังฝรั่ง
ดูเป็นหนังไทย
จำชื่อเรื่องไม่ได้นะคะพี่เต๋าจำชื่อเรื่องไม่ได้แต่เคยดูเป็นเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอน
อืม
เออนั่นแหละแต่มันเป็นเรื่องเดียวกันมันก็บอกว่ามันอ่ะเป็นคนไม่เคยเชื่อเรื่องผี
อืม
ต้องไปอยู่ในโรงพยาบาลบ้า
อืม
แล้วก็ ก่อนหน้านี้รปภออกไปแล้วสองคน
อ่า
บอกอยู่ไม่ไหว
เพราะ
พอเจอผีผีฝรั่งมันหลอกไง
เฮี้ยน อืม
แล้วนี่ก็มานั่งเฝ้าขนาดเขามีห้องให้เรียบร้อยนะห้องอยู่ชั้นใต้ดินนะ
อืม
มีไฟมีอะไรวิทยุให้มีกาแฟกาแฟให้กินนะ
อืม
สักพักไฟเริ่มดับอะไฟทางเริ่มดับบุ๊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 บจนมาถึงห้องตัวเองอะ
อืม เออ อืม
แล้วก็ โทรหาอีกตึกหนึ่งก็ไม่ติดอะ
สัญญาณหายหมดเลย
สัญญาณหายอะ เออนะคะ
น่ากลัวนะน่ากลัว
อ่ะฝากไว้ด้วยกับ G Herb ค่ะ
ครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของช่องปากนะฮะฟันผุคราบหินปูนคราบชากาแฟสูบบุหรี่แอลกอฮอล์นะครับสามารถใช้ยาสีฟันจีเฮิร์บได้เลยนะครับหนึ่งหลอดเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนหลอดละสองร้อยสามสิบ บาทครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นซื้อห้าหลอดราคาเหลือแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นสนใจโทรได้เลยเบอร์นี้ครับศูนย์เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดี สแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
เอาพักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ